หนุ่ม กรรชัยฟาดแล้วเจอบอกให้เปลี่ยนพิธีกรงานนี้พ่อสวนกลับจุก เรียกได้ว่านาทีนี้ไม่มีใครมาแรงเท่ากับหนุ่ม กรรชัย กำเนิดพลอยอีกแล้ว กับการทำหน้าที่เป็นพิธีกรและผู้ประกาศรายการโหนกระแส จนเรียกได้ว่าเป็นรายการที่เรตติ้งดีที่สุดเลยก็ว่าได้ และต้องบอกเลยว่าทุกเทปของรายการโหนกระแสหนุ่ม กรรชัย สร้างตำนานไม่เว้นวันเพราะมักจะมีคำพูดหรือวลีเด็ดๆทำให้ทุกครั้งที่รายการจบคำพูดของหนุ่ม กรรชัย มักจะกลายเป็นไวรัลอยู่เสมอ ล่าสุดทางด้านหนุ่ม กรรชัยได้จัดรายการโหนกระแส และได้อ่านคอมเมนต์จากชาวเน็ตรายหนึ่งที่ได้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่า อยากให้เปลี่ยนพิธีกรบ้าง555ให้คนอื่นได้ลองทำบ้าง ซึ่งทางด้านหนุ่ม กรรชัยก็ได้อ่านออกอากาศทันที พร้อมกับตอบไปว่า รายการกูครับจะมาเปลี่ยนอะไรครับ ตลกนะเราอะหยอกหยอกทำเอาชาวเน็ตถูกใจหนักมาก ขอบคุณที่มาจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ